อย่างเดียวกัน
อย่างเดียวกัน
เดี๋ยวนะดูคร่าวๆก่อนว่า
พี่ติ้งเอามาเลย
ที่ยืมเอาตัวรอดเหรอ สองตัว เจมเดี๋ยว เจมจับกระสอบขาว เขียว
ช่วยมีถุง
ถ่ายไว้ทุกชั้นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผม
ไม่น่าเดี๋ยวต้องถ่ายไว้ทุกชั้นพี่
ไม่น่าจะได้ถ่ายนะ เนี่ยแล้วกี่ชั้นอ่ะ
พี่เก๋ถ่ายไว้ไหมถ่ายไว้ไหม
เนี่ย
โอเคเอางี้ จะได้รู้
อันนี้มีถุงดำหุ้มอยู่นะ
ข้างนอกมีถุงดำอีก
ใช่ถุงดำนอกถุง
1 2 3 4 5
นี่อะไรวะเนี่ย ฉีกเลยฉีกไหมฉีก ตัดเลย เฮ้ยพี่ เทได้ เทเลย
ที่มันเขียนไว้ว่าเนี่ย
เขียนว่าไงนะ
มีเขียนไหม
นี่
เนี่ย 25 กรัม25
ก็
กิโล
ก็เลยลองนับดู
ลองนับดู
ถ่ายตรงนี้ดู
25 ก้อน
พี่ต้องแยกจากไอ้ที่มันแถมไว้ใน
ถ่ายตรงนี้
ไม่มันรวมกันเปล่า
ถุงเมื่อกี้นะ เอานะ
แล้วเดินลองนับ
หนึ่ง
นี่เลข5เหรอเนี่ย
5
เอายศเทไหมพี่
เดี๋ยว ไม่ไก่ใส่ไหมค่ะ
ไปใส่
อัดเป็นวิดีโอไว้ครับ
แบตหมดเหรอ
ข้างนอกนี้มี7
ข้างนอก7นะ
ปนกัน วางให้มันนับง่าย
1 2 3 4 5แต่ละ5
เท่าไหร่
ห้าป่ะ 25
25ในถุง 25 ถูกต้องไหม
ถูกครบไหมพี่
ถูก
5 4 20 25
ในถุง 25 ในนี้มี7ข้างนอกถุงมี7
เดี๋ยวมันยาก
32
32มันจะเป็นอย่างนี้ทุกกระสอบไหมวะ
ปัญหาใหญ่ต้องรื้อทุกกระสอบ
ก่อน ไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย ธรรมชาติ นี่อันนี้
ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ดูแล
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
น่าจะเกี่ยวกับไอ้โกดัง ที่ว่าความยาวแผ่น โกดัง พี่ไก่อันนี้ต้องเอาออกไปเลยหรือว่าเอาใส่รถไว้
เดี๋ยวถ่าย
เอาใส่ไว้ในรถครับ
ถ่ายไปตรงนั้นพี่ถ่ายในนั้นก่อนว่าเจอ
ที่ท่านตำรวจและทางปปสได้จับกุมได้ นะครับอย่างที่ท่านเลขาปปสได้นำชี้แจงพี่น้องสื่อมวลชนเมื่อสักครู่นี้ นะครับกรณีนี้จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เราเฝ้าจับตามองอยู่ นะครับขออนุญาตว่า พอจาก profiling ออกมาแล้วเนี่ยเราจะเปรียบเทียบกับล็อตต่างๆนะครับรวม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินได้สั่งการให้ปปสเนี่ย ตั้งรางวัลนำจับไว้ตอนนี้เรามีเงินอนุมัติจากเงินกองทุนยาเสพติดเนี่ย100 ล้านนะฮะได้อนุมัติเนี่ยเพื่อที่จะดำเนินการ เป็นเงินรางวัลให้กับ ผู้ชี้เบาะแสนะครับแล้วก็ผู้จับกุม โดยเฉพาะที่หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศและมีความเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับเราตั้งค่าหัวไว้นะครับตั้งแต่ 500,000 บาทล้านบาทนี่แล้วแต่นะครับอันนี้จะเริ่มดำเนินการในวันที่ 1 มกราคม ของปีหน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะ ทดสอบด้วยน้ำยามาควิดอีกทีนะฮะเดี๋ยวทางท่านผู้บัญชาการจะ
ตอนนี้มันมีการย้ายกลับเข้ามาที่ภาคเหนือหรือว่ามันเข้ามาทั้งสองทางพร้อมๆกันนะครับท่าน
คือยาเสพติด การเข้าเนี่ยเขาไม่ได้ว่าเปลี่ยนแต่ว่าเขาจะดูว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาเข้าตรงไหนที่จะปลอดภัยที่สุด นะครับก็จะเข้าตรงนั้นเพราะก่อนที่จะมีการนำเข้ายาเสพติดเนี่ยเขาต้องมีการสำรวจก่อน ว่าช่วงไหนที่สามารถเข้าได้มันไม่จำกัดว่าจะไปทางตะวันตกหรือว่าทางอีสานหรือว่าทางเหนือเข้ามาเพราะ คือเป็น ไอซ์นี่ความจริงคือเมทแอมเฟตามีนบริสุทธิ์ เกือบ 90% นะ 95 แต่ที่ยาบ้านะมีส่วนผสม ครับจากน้ำยาใสๆแล้วเคยเกิดปฏิกิริยาเป็นสีส้มนะครับแล้วก็จะออกน้ำตาลเนี่ยนี่แสดงว่าเป็น สารเมทแอมเฟตามีนนะครับก็คือเป็นยาบ้านะครับ จะเป็นสีส้มแล้วเข้มขึ้นเข้มขึ้นจะเป็นสีน้ำตาล คือสารพวกเมทแอมเฟตามีนนะคือทั้งไอซ์ทั้ง ยาบ้าเนี่ยมันเป็นสารเมทแอมเฟตามีนนะครับ ถ้าทดสอบไอ้น้ำยามาควิดมันจะขึ้นเป็นสีส้ม
นะครับและทางการ จะเป็นขบวนคาราวาน นะครับมาประมาณ3-5 คัน
จากน้ำยาใสๆแล้วเกิดปฏิกิริยาเป็นสีส้มนะครับแล้วก็จะออกน้ำตาลเนี่ยนี่แสดงว่าเป็น สารเมทแอมเฟตามีนนะครับก็คือเป็นยาบ้านะครับ ก็จะเป็นสีส้มแล้วเข้มขึ้นเข้มขึ้นจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ
โดยเฉพาะการแพร่ระบาดของยาเสพติด นะครับโดยรอบของตามแนวชายแดน นะครับในกรณีนี้สืบเนื่อง มาจากวันที่ 9 กันยายน นะครับพุทธศักราช 2564